สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆมีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโวนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP 2 นะคะที่เรากลับมาพบกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของปลุกพลังในยามเช้าใช่ไหมคะหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้เรียนไปนะคะใน EP ก่อนหน้าเนี่ยมีใครที่ได้นำไปทำบ้างไหมคะถ้าหากว่าใครนำไปทำนะคะกด 111 confirm กับจักรวาลมาให้หน่อยนะคะซึ่งการหายใจแบบนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นการหายใจที่โอ้โหมันทรงพลังมากๆนะคะแล้วก็เป็นการหายใจระดับซอสเลยนะรู้ไหมซอสเนี่ยเขาหายใจแบบนี้เลยนะคะซึ่งทีเนี้ยถ้าหากว่าทุกคนรู้แล้วนะคะก็ให้ทำแบบนี้นี่แหละหายใจให้เต็มปอดเข้าไว้นะคะแล้วก็หายใจให้เต็มอิ่มนะคะทุกๆครั้งที่เราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องก็ให้ทำแบบนี้พลังงานในตัวของเรานะคะมันจะปรับทันทีเลยนะคะและในวันนี้นะคะปลุกพลังในยามเช้าของเรานะคะนอกจากที่เราหายใจนะคะก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปลุกพลังตัวเองในยามเช้าได้ด้วยแต่เต้ยแนะนำว่าควรทำหลังจากที่เราเนี่ยมีการกระตุ้นการหายใจของตัวเรานะคะมีการแบบอัดฉีดออกซิเจนให้กับร่างกายให้กระปรี้กระเปร่าในยามเช้าก่อนนะคะแล้วจะทำสิ่งอื่นต่อเนี่ยทำได้ดีด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นหนังสือเล่มนี้แล้วใช่ไหมคะซึ่งเนี่ยก็เป็นหนังสือที่เต้ยเป็นคนเขียนนะคะแล้วก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมีติดตัวเอาไว้นะคะเพื่อเป็น guideline ในการพูดกับตัวเองนะคะเป็น self-talk นั่นเองนะคะแล้วก็ self-talk เนี่ยไม่ใช่เป็นแบบประโยคสั้นๆนะคะก็จะเป็นประโยคที่ค่อนข้างยาวหน่อยเนาะทีเนี้ยถ้าหากว่าเราเนี่ยหายใจลึกๆได้แล้วใช่ไหมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแล้วนะคะส่วนที่จะต้องตามมานะคะปกติแล้วของเต้ยเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของการ Affirmation ใช่ไหมคะในการ Affirmation ค่ะหรือการ Self-Talk เนี่ยสำคัญมากการ Self-Talk นะคะมันก็คือการ Affirmation นั่นแหละนะคะถ้าหากว่าพวกเราเข้าใจตรงเนี้ยทุกครั้งที่เราแบบพูดกับตัวเองฉันเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสดใสฉันเป็นคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันเนี้ยคือบางครั้งเนี่ยเราพูดอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจจะยืนส่องกระจกแล้วก็พูดอย่างเดียวใช่ไหมคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดอย่างเดียวเพราะบางคนเนี่ยมีความรู้ที่บอกว่าเฮ้ยพูดอย่างเดียวอ่ะมันไม่เห็นผลหรอกนะคะมันต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วยต้องมีความรู้สึกด้วยเช่นฉันเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสดใสสวยงามฉันเป็นคนที่มีรูปร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนก็ต้องรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีรูปร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะเราก็ต้องรู้สึกแบบนั้นใช่ป่ะถ้าหากว่าเราพูดไปแล้วเรารู้สึกไปด้วยคนก็จะรู้สึกว่าแบบเออใช่ฉันรู้สึกดีทีเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เรา self-talk อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การพูดกับตัวเองเท่านั้นนะคะในมุมของกฎแรงดึงดูดเนี่ยคือตรงเนี้ยที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันคือการ Affirmation นะมันคือการยืนยันนะคะว่าเราอ่ะเป็นแบบนี้อยู่นะเวลาที่เราพูดว่าฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยคือเราอ่ะก็ต้องรู้สึกว่าฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆนะคะเพื่อทำให้จักรวาลเนี่ยรู้ว่าความรู้สึกของเราตอนนี้เรารู้สึกแบบนี้อยู่นะซึ่งทุกคนเนี่ยเคยได้ยินไปแล้วที่เต้ยได้แบ่งปันแล้วก็สอนไปนั่นก็คือว่าจักรวาลเนี่ยเขา ไม่รู้หรอกว่าเรากำลังพูดอะไรเราเขียนอะไรจักรวาลไม่รู้แต่สิ่งที่จักรวาลรู้อะก็คืออะไรคะความรู้สึกนั่นเองนะคะว่าตอนนี้เราอะกำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะถ้าหากว่าเรารู้สึกอะไรอยู่นะคะนั่นแหละคือจักรวาลเนี่ยเขาได้รับรู้นะคะแล้วก็ตรงนั้นนั่นแหละนะคะจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้รับนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้สึกนะคะคือรู้สึกว่าเราได้รับแล้วเราเป็นแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยพอเราเนี่ยพูดได้ว่าฉันมีรูปร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเต้ยก็ต้องรู้สึกว่ามีรูปร่างร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีจริงๆนึกออกไหมคะเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรานะคะยังไม่เข้าใจเรื่องของการ Affirmation นะคะเต้ยแนะนำว่าทำความเข้าใจก่อนว่าการ Affirmation เนี่ยคืออะไรนะคะก็อย่างที่เต้ยอธิบายไปเลย Affirmation ก็คือต้องรู้สึกว่าได้รับแล้วนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะ Self-Talk ก็คือเป็นการพูดนะสมมติว่าเนี่ยได้เปิดมาปุ๊บนะคะได้เจอหน้าที่เต้ยเขียนเอาไว้นะคะเขียนว่าฉันเป็นนักลงทุนที่เก่งและฉลาดทุกสิ่งที่ฉันลงทุนเวลาลงทุนแรงงาน ทุกสิ่งนั้นเติบโตผลตอบแทนงอกเงยมหาศาล มันก็ไม่ใช่แค่การอ่านเท่านั้นใช่ไหมคะในหนังสือนะเต้ก็เขียนเอาไว้คือเป็นคำขยายเนาะเพราะอยากให้พวกเราอ่ะเก็ตแล้วก็เข้าใจคีย์จริงๆนะคะเต้ก็เขียนว่าหากคุณต้องการเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรที่ยอดเยี่ยมคุณต้องรู้สึกแบบนั้นให้ได้เพราะส่วนใหญ่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ฉลาดเรื่องการลงทุนแต่ก็กำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นะเพื่อที่จะได้พอร์ตที่เติบโตในอนาคตบ้างจึงทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการเพราะไปบล็อกสมองเอาไว้ซะแล้วแต่ถ้าคุณบอกตัวเองและรู้สึกไปเลยว่าคุณเก่งและฉลาดสมองของคุณก็จะสนุกในการเรียนรู้เรื่องนี้มากๆเพียงแค่ทุกคนเนี่ยปรับแบบนี้นะคะตามที่ได้อธิบายแล้วก็สอนไว้ในหนังสือนี้นะคะก็ทำแบบนั้นเลยนะคะก็คือว่านี่แหละเวลาที่คุณพูดใช่ไหมคะเหมือนอันนี้คือเต้ยทำกับตัวเองเนาะก็คือฉันเป็นนักลงทุนที่เก่งและฉลาดเต้ยก็ต้องรู้สึกคือส่งความรู้สึกไปหลังจากที่เราอะหายใจเข้าออกลึกๆแล้วใช่ไหมคะแล้วเต้ยก็พูดนะคะ Affirmation กับตัวเองนะคะแล้วก็ความรู้สึกก็รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะก็คือฉันเป็นนักลงทุนที่เก่งและฉลาดก็คือแบบรู้สึกจริงๆนะฉันเป็นนักลงทุนที่เก่งและฉลาดแล้วคือเรารู้สึก Affirmation คือเป็นการ confirm ว่าเราอ่ะเป็นคนเก่งและฉลาดในการลงทุนนั่นเองนะคะซึ่งก็ทำแบบนี้เห็นไหมคะว่าความรู้สึกของเราเป็นไงคะเนี่ยคือการปลุกพลังในยามเช้านะถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ทุกๆคำที่เราพูดนะคะถ้าหากว่าเราต้องการปลุกพลังในยามเช้าเนี่ยคือเราต้องเป็นคำพูดแบบ Affirmation ในการที่เราเนี่ยได้รับแล้วเป็นการยืนยันว่าเราแบบเป็นแบบนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันขึ้นมาเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นอีกหน้านึงที่อยู่หน้าคู่กันเลยนะคะได้เขียนว่าอรุณสวัสดิ์ความสำเร็จทุกพื้นที่ในชีวิตขอบคุณความสำเร็จในวันนี้ขอบคุณที่ฉันได้ใช้ทุกความสำเร็จอย่างเต็มที่และเป็นผลลัพธ์ที่ทรงพลังให้กับทุกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกคนทรงพลังปะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะคะ อรุณสวัสดิ์ความสำเร็จในทุกพื้นที่ของชีวิต ขอบคุณความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ใช้ทุกความสำเร็จอย่างเต็มที่ และเป็นผลลัพธ์ที่ทรงพลังให้กับทุกคน คือพอเราขอบคุณน่ะ เป็นยังไงคะความรู้สึก การขอบคุณเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับแล้วจริงๆ มันเหมือนกับเราได้แล้วเราก็เลยขอบคุณไง ทุกคนเก็ตเปล่า โคตรดี พลังงานโคตรดีเลยใช่ไหมคะ พลังงานแบบดีมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะ ฉันมีพลังแห่งความมุ่งมั่นที่จะสร้างวันที่ยอดเยี่ยมได้ในทุกๆวัน เนี่ยก็เป็นการ Affirmation ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีพลังความมุ่งมั่น เป็นไงคะ มันรู้สึกดีไหม ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รูปร่างดีหุ่นดีสดใสมีออร่า สุขภาพดีออกมาจากภายใน สดใสสดชื่นในทุกๆวัน เปล่งปลั่ง เปล่งประกาย ดึงดูดความมั่งคั่งมหาศาล คือมันแบบรู้สึกดีมาก มันขนลุกเลยนะเนี่ย แค่อันนี้คือเต้ยอ่านแล้วเต้ยรู้สึกไปด้วยนะคะ เต้ยรู้สึกแบบนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะอ่านไปได้นะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ให้เราอะรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ เนี่ยก็คือหนังสือเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยปลุกพลังในยามเช้าได้แบบโคตรดีเลยนะคะ เต้ยอ่านให้ฟังอีกสัก2หน้า ฉันมีพลังความคิดบวกที่สามารถคิดและสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมและเกิดประโยชน์ได้อย่างมากมาย เป็นไงคะพวกเรารู้สึกดีไหม ขอบคุณลมหายใจและอากาศที่บริสุทธิ์ในเช้านี้ ขอบคุณดวงตาคู่นี้และแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สดใส ขอบคุณกัลยาณมิตรและสังคมสายเสกที่รู้ใจ ขอบคุณทุกลมหายใจแม้จะไกลแต่รู้สึกใกล้ด้วยใจเรา โอ้โฮ ทำไมต้องเขินด้วยเนี่ย รู้สึกฟินมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นี่แหละนะคะ เห็นไหมว่าแค่เราเนี่ยขอบคุณนะคะ มันก็แบบโคตรดีเลย รู้สึกดีมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยหายใจแล้วกระตุ้นพลังงานของเราให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้ว แล้วก็สดชื่นในยามเช้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ การ Affirmation นี่แหละค่ะ คือการพูดยืนยันนะคะว่าเราได้รับเราเป็นแล้วในตอนนี้นะคะ ทุกอย่างคือเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ เพียงแค่เรารู้สึกแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ทุกคน เนี่ยแหละค่ะ จักรวาลได้รับความรู้สึกอะไรไป ทุกคนเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ เหมือนกัน ดึงดูดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ คนเหมือนกัน ดึงดูดคนเหมือนกัน เงินดึงดูดเงิน รู้สึกดี ดึงดูดรู้สึกดี ใช่ไหมคะ รวย ดึงดูดรวย อะไรที่แบบมันเข้าคู่กัน มันดึงดูดกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกอะไร เราก็กำลังดึงดูดสิ่งนั้นนั่นแหละค่ะ รู้สึกดีก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา รู้สึกอะไรก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ